การมัดจะช่วยทำให้ของที่เราต้องการให้อยู่ติดกันเนี่ยมันอยู่ติดกันจริงๆดังนั้นถ้าแบบนี้เนี่ยนะคุณจะมีวิธีการจัดยังไงครับ เพื่อความง่ายของคุณผมจะวาดรูปให้ นี่คือสองโต๊ะ แล้วก็มีคนมานั่งอย่างนี้ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบถามว่าจัดได้กี่วิธี คิดเนี่ยคิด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  ใครเรื่องมาก ใครเรื่องมาก กวีกับขจร ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกวีขจรมาก่อนเลยเรื่องมาก มายืนที่นี่ กวีกับขจร โอเคนะ เพราะฉะนั้น กวีกับขจรเล็งแล้วจะไปนั่งโต๊ะไหน มันนั่งแค่สองคนพอไหม ไม่พอใช่ไหมมันต้องหาเพื่อนอีกกี่คน ต้องหาเพื่อนอีกกี่คนครับอีกแปดคนเพราะฉะนั้นเพื่อนอีกแปดคนจะได้มาจากไหนครับได้มาจากสิบแปดคนเนี่ยเลือกมาแปดคน ใช่ปะ เลือกมาแปดคน พอแปดคนนี้ไปรวมกวีขจรก็จะกลายเป็นสิบ กวีกับขจรอยากจะนั่งติดกันก็มัดให้กวีขจรนั่งติดกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้คนที่มายืนกองอยู่จะมีแปดคนกับอีกหนึ่งถุงปุ๋ยซึ่งในถุงปุ๋ยนั้นจะมีอยู่สองคนถูกปะ แล้วเราก็เอาเก้าชีวิตเนี่ยไปนั่งในวงกลมไปนั่งเรียงเป็นวงกลม เอาเก้าชีวิตไปนั่งเรียงเป็นวงกลมเนี่ยนั่งเรียงได้กี่แบบ แปด factorial แบบเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นมันก็คูณต่อด้วยแปด factorial โต๊ะแรกเสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเพราะว่าทุกคนเนี่ยมันนั่งไปแล้วแต่มันจะมีโต๊ะหนึ่งเนี่ยนะที่มันเอาเก้าอี้เสริมออกไปเอาเก้าอี้ออกไปตัวหนึ่งนะแล้วกวีขจรเนี่ยมันอยู่ในถุง ใช่ไหมดังนั้นเพื่อมันแกะถุงออกกวีขจรก็สามารถนั่งสลับที่กันได้อีกสอง factorial แบบ ตามทันไหมครับงานยังไม่เสร็จงานยังไม่เสร็จเพราะอะไรเพราะอีเพื่อนอีกที่เหลืออยู่สิบคนยังไม่ได้มานั่งนี่เลย ใช่ปะดังนั้นเราก็ต้องเลือกไอ้พวกนี้ให้มานั่งไอ้เลือกให้พวกนี้มานั่งเนี่ยนะมันมีอยู่สิบคนถ้าจะเลือกก็เลือกสิบชุดสิบมันก็ต้องได้หนึ่งแบบคือทั้งหมดมาแต่สิบคนที่มาเนี่ยตอนนี้มันยังไม่ได้นั่งถ้าจะให้มันนั่งเป็นวงกลมมันก็ต้องเหลือเท่าไหร่ครับเก้า factorial งานมันก็จบที่นี่ ถ้าคุณสงสัยมากกว่านี้ว่าเฮ้ย ถ้าเกิดไอ้โต๊ะนี้เนี่ยเป็นโต๊ะจีนโต๊ะนี้เลี้ยงขันโตกอาหารเหนือเงี้ยนะ แล้วมันสลับที่กันได้ไหม อันนี้ต้องวิเคราะห์โจทย์เองว่าเขาต้องการให้สลับหรือไม่สลับถ้าเขาต้องการให้สลับคุณก็เติมอีกสองแฟกเพราะมันสลับที่กันได้ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องคิดเพิ่ม แต่ไม่ต้องถึงขั้นจะไปคิดพิสดารให้ว่าต้องนั่งติดกันนี่จำเป็นไหมว่ากวีนั่งนี่แล้วก็ขจรนั่งนี่เพราะอย่างนี้ก็ถือว่านั่งติดกัน อีอีนี่เกินไปไม่ต้องคิดถึงขนาดนั้นจุดประสงค์โจทย์เนี่ยนะมันไม่จำเป็นว่าต้องมานั่งตั้งโต๊ะติดกันแล้วหันหลังชนกันนะถือว่านั่งติดกันนะไม่เกี่ยวนะครับทำอะไรนี่ให้มันรู้ตัวบ้างนะอีเรื่องคนก็เหมือนกัน ของซ้ำกับของไม่ซ้ำมันเรียงติดกันถ้าโจทย์อุตส่าห์ออกมาแล้วนะว่ามีพี่น้องฝาแฝดเนี่ยปรากฏอยู่ในกลุ่มนั้น คุณก็ต้องเชื่อเขาแล้วนะว่าของมันซ้ำ เข้าใจป่ะคุณต้องเชื่อว่าของมันซ้ำเพราะถ้าโจทย์ถึงขนาดเนี้ยนะแปลว่าเขาเอื้ออยู่เต็มที่แล้วว่าของจะซ้ำคุณไม่ต้องไปนั่งคิดว่าโน้ตเข้าไปในข้อสอบหนูคิดว่าโจทย์ข้อนี้ผิดเพราะว่าไม่ได้บอกชัดเจนว่าแฝดนั้นเกิดจากไข่ใบเดียวกันหรือเปล่า ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง คำว่าซ้ำคืออะไร อะไรคือซ้ำอะไรคือไม่ซ้ำ ซ้ำกับไม่ซ้ำเนี่ยขึ้นอยู่กับคนมอง ความซ้ำของคนหนึ่งคนอาจจะเป็นความไม่ซ้ำของอีกคนก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้น อ่ะคุณดูนี่ สองตัวนี้ ซ้ำกันไหม ซ้ำไหม ซ้ำ ถ้าคุณจะบอกว่าวัตถุสองชิ้นในโลกใดๆแล้วย่อมมีอะไรที่แตกต่างกันแน่นอนไม่ว่าจะเป็นระดับที่มองเห็นด้วยตาหยาบหรือว่าลงไปที่โมเลกุลอะไรของมันก็สุดแล้วแต่อันนี้ก็เวอร์เกินไปอย่างนี้ถือว่าซ้ำ หลักการสำคัญก็คือตัวนี้ถ้าถือว่าซ้ำ อย่างนี้ถือว่าซ้ำไหม อย่างนี้ถือว่าซ้ำไหม อย่างนี้ถือว่าไม่ซ้ำ ถือว่าของต่างกันเช่น คิดอย่างนี้นะ อ่ะอย่างนี้ อย่างนี้เห็นว่าต่างใช่ไหมต่างใช่ไหมเพราะว่าอันหนึงดำอันหนึงเขียวอ่ะลองอย่างนี้ คุณดูนะแล้วคุณหลับตา จากนั้นในระหว่างที่คุณหลับตาเนี่ยผมทำอย่างนี้ ผมหยิบอีนี่มานี่แล้วผมวางไว้อย่างนี้ แล้วคุณลืมตา คุณรู้ไหมว่าผมสลับหรือไม่สลับ ถ้าคุณไม่รู้แปลว่ามันซ้ำแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ คุณมองนะแล้วคุณหลับตาปรากฏว่าผมก็หยิบมาอย่างนี้แล้วคุณลืมตาขึ้นมาอีกทีคุณรู้ไหมว่าผมสลับ เอออย่างเงี้ยเรียกว่าของแตกต่าง เข้าใจไหม มันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าความเป็นวัตถุแต่มันขึ้นอยู่กับมุมมองของผู้ดู ว่ารู้ไหมว่าสลับหรือไม่สลับนั่นแหละคือตัวสำคัญที่จะจำแนกระหว่างว่าเหมือนหรือต่างนะครับกลุ่มถัดมา ก็คือความน่าจะเป็นคุณจะต้องรู้ศัพท์พื้นฐานนะครับคือการทดลองสุ่มการทดลองย่อมมีผลแห่งการทดลองผลแห่งการทดลองนั้นเอาไปเก็บไว้เป็นเซตเซตนั้นเรียกว่า sample space เรียก subset ของ sample space ว่าเหตุการณ์ probability เป็นจำนวนเป็นตัวเลขตัวเลขนั้นได้มาจากการนับจำนวนของ E หารด้วยจำนวนของ S ดังนั้นการที่จะตอบได้ว่า probability เป็นเท่าไหร่ก็คือต้องรู้เลขสองตัวแล้วก็หารเลขเป็นนะครับ เอ็น เอส เป็นของที่หายากกว่า เอ็น อี ดังนั้นโจทย์หนึ่งข้อต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่า เอ็น เอส คืออะไร ถ้าคุณทำ probability ข้อหนึ่งแล้วคุณยังตอบคำถามไม่ได้ว่า sample space มีทั้งหมดกี่ตัวนะ แปลว่าข้อนั้นเนี่ยเจ๊ง เข้าใจไหมเวลาเราดูโจทย์หนึ่งข้อถามก่อนว่ารู้ไหม sample space เป็นเท่าไหร่ ถ้ารู้ก็ทำต่อ ถ้าไม่รู้ก็ข้ามไปเหอะเสียเวลานะครับ สมบัติบางประการของความน่าจะเป็นนะครับ ข้อ หนึ่ง probability เป็นจำนวนที่มากกว่าเท่ากับศูนย์น้อยกว่าเท่ากับหนึ่งถ้าเท่ากับศูนย์ก็แปลว่าเหตุการณ์นั้นไม่มีทางเกิดขึ้นได้แน่นอนแต่เท่ากับหนึ่งเหตุการณ์นั้นต้องเกิดขึ้นแน่ๆสองกับสามนะครับเป็นความสุดโต่งในเมื่อ e เป็นเซต subset ที่เร็วที่สุดของ S ก็คือเซตว่าง probability ของเซตว่างก็คือศูนย์เพราะ ne คือ n เซตว่างเป็นศูนย์ในขณะที่ probability ของ sample space ก็คือ ns หาร ns ตัดกันก็มาเป็นหนึ่งและนี่ก็คือตัวขอบทั้งสองข้าง เนื่องจากเรื่องของความน่าจะเป็นมันตั้งอยู่บนฐานคิดเรื่องเซตเพราะฉะนั้นองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเซตก็ถูกนำมาใช้อีกครั้งหนึ่ง อี หนึ่ง เป็นเซต อี สอง เป็นเซตเหตุการณ์ที่ หนึ่ง กับเหตุการณ์ที่ สองกำลัง union กัน probability ของมันก็เท่ากับ probability ของเหตุการณ์ที่ หนึ่ง บวกกับ probability ของเหตุการณ์ที่ สอง ลบกับ probability ของเหตุการณ์ที่ หนึ่ง intersection กับเหตุการณ์ที่ สองทำนองเดียวกันขยายไปที่ข้อ ห้า และสุดท้ายคือหลักการของ complement จบ ทฤษฎีบททวินามเราจะดูผ่านๆนะ อืม อืมจบ อ่ะ ในการทอดลูกเต๋าสองลูกพร้อมๆกัน ความน่าจะเป็นที่ผลบวกของหน้าลูกเต๋าทั้งสองเป็นเจ็ดหรือหรือหรือผลคูณของหน้าลูกเต๋าทั้งสองได้สิบสองเนี่ยนะเท่ากับเท่าไหร่ต่อไปนี้ ข้อพันนี้เนี่ยเป็นข้อที่ผมคิดว่าคุณจะต้องได้คะแนนแน่ๆ ชั่วร้ายสุดๆก็คือคุณเขียนแจกแจงมันทั้งหมดเลยสามสิบหกกรณีแล้วคุณก็นับเอา โอเคไหมครับ ข้อพันนี้เป็นข้อที่ถ้าคุณทำไม่ได้ให้คิดไว้เลยว่าคนอื่นเนี่ยล้ำคุณไปแล้ว มันมีข้อสอบบางข้อที่คุณทำไม่ได้และคุณก็เชื่อใจได้ว่าคนอื่นก็ทำไม่ได้เหมือนคุณแต่ข้ออย่างนี้เนี่ยให้เชื่อไว้เลยว่าถ้าเราพลาดแปลว่าเราด้อยกว่าคนอื่นนะครับการทอดลูกเต๋าสองลูกพร้อมกันลูกแรกขึ้นได้หกแบบลูกสองขึ้นได้หกแบบเพราะฉะนั้นมันขึ้นได้ทั้งหมดสามสิบหกแบบไล่มาตั้งแต่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สองจนถึงหก หก สิ่งที่น่าสนใจก็คือเขาถามหาความน่าจะเป็นถามหาความน่าจะเป็นจะต้องรู้ sample space sample space ก็คือสามสิบหกแบบที่เป็นไปได้ ในสามสิบหกแบบนี้มีกี่แบบละหนอที่ผลบวกของลูกเต๋าเป็นเจ็ดหรือมีกี่แบบละหนอที่อะไรวะผลคูณของมันออกมาเป็นสิบสอง ก็ต้องคิดดิอะไรบ้างบวกกันเป็นเจ็ดมีอะไรบ้างบวกกันเป็นเจ็ดเริ่มมาตัวที่เร็วที่สุดคืออะไรหนึ่ง หก ถัดมาคืออะไร สอง ห้าถัดมาคืออะไร สาม สี่ถัดมาคืออะไร สี่ สามเออแล้วสี่ สามกับสาม สี่เนี่ย ถือว่าเป็นอันเดียวกันหรือต่างกัน ถ้าสี่ สามมาได้นะห้า สองก็ต้องมาได้หก หนึ่งก็ต้องมาได้ถูกปะมันก็ต้องมาครบคุณต้องตัดสินแล้วล่ะคุณจะเอาสามแบบหรือจะเอาหกแบบคุณจะเอาอะไรสามหรือหกคุณไม่ควรจะตอบห้าเพราะมันมีอยู่แค่นี้ อ้าวคิดว่าจะตอบว่าสามแบบหรือหกแบบ ทำไมถึงคิดว่าสาม และตอนตอนสามสิบหกเนี่ยคุณคิดว่ามันเหมือนกันหรือต่างกัน ตอนที่คุณได้มาซึ่งสามสิบหกเนี่ยคุณคิดว่าสองตัวนี้เป็นหนึ่งเป็นสองหรือคุณคิดว่าเหมือนกัน หรือคุณคิดว่ามันต่างกัน คุณคิดว่าต่างกันเอาตอนทำ sample space ดันคิดว่าต่างกันเออไม่เป็นไรหรอกแต่พอมาอย่างนี้จะไม่ยุติธรรมแล้ว ถ้าคิดว่ามันขอโทษตอนที่คุณทำเป็น sample space สามสิบหกเพราะคุณคิดว่าสองอย่างนี้มันแตกต่างกันถูกไหม แต่พอมาแบบนี้คุณจะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วมึงเหลือเหลือแค่สามพอว่าถือว่ามันซ้ำนี่มันไม่ยุติธรรมนี่เพราะที่ข้างล่างคิดแบบนึงข้างบนจะมาคิดอีกแบบนึงได้อย่างไร ในสามสิบหกแบบเนี่ยคุณเคยมองมันไม่ใช่หรือว่าสองตัวนี้ต่างกันมันเป็นหนึ่งในสามสิบหกอีนี่ก็เป็นหนึ่งในสามสิบหกอีนี่ก็เป็นหนึ่งในสามสิบหกอีนี่ก็เช่นกันเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็ต้องแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้ามันแตกต่างกันแปลว่าตรงนี้คุณนับได้ทั้งหมดหกแบบ เข้าใจที่พูดป่ะ นะครับต่อมาคือผลคูณของมันออกมาเป็นสิบสอง สิบสอง สิบสองเนี่ยอะไรคูณกันเป็นสิบสองบ้าง มีหนึ่งจะไปมีปัญญาคูณกับใครเป็นสิบสองไหม ไม่มีอ่ะเริ่มต้นเร็วสุดคือสองคู่กับใครสองคู่กับหกสามคู่กับอะไรสามคู่กับสี่มีอะไรอีก มีสี่สามแล้วมีอะไรอีก มีหกสองเพราะฉะนั้นในนี้มันเอาไปแล้วแน่ๆหกในนี้จะนับไอ้ตัวนี้ซ้ำไหม ไม่ซ้ำเพราะ union กันคือเอาเซตสองเซตนี้ union กันถูกปะ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่เป็นแขกรับเชิญเพิ่มขึ้นมาก็คือสองตัวนี้เท่านั้นของเดิมมีหกเพิ่มอีกสองก็เป็นเท่าไหร่เกิดเป็นแปด แปดส่วนสามสิบหกก็คิดเอาได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นคิดเลขผิดก็ซวยตัวใครตัวมัน จบ โอเค ข้อถัดมา พร้อมยังไปคิดเองนะ ข้อนี้เอาอ่านโจทย์ มีข้อสอบปรนัยยี่สิบข้อ คะแนนเต็มนี่ดันห้าสิบคะแนนเพราะว่าข้อหนึ่งถึงข้อสิบข้อละสี่คะแนนแต่พออีกสิบข้อหลังในข้อละหนึ่งคะแนนเท่านั้นถ้าหากนักเรียนตอบข้อใดถูกจะต้องได้เต็มๆนั่นก็แล้วไม่มีสิทธิ์มาให้ สามจุดเจ็ด สามจุดแปด นี่นะแต่ถ้าตอบผิดก็ต้องได้ศูนย์เลยคำถามหลักอยู่นี่ จะมีกี่วิธี ที่ ทำแล้วได้สี่สิบห้าคะแนน มีกี่วิธีครับที่ทำแล้วได้สี่สิบห้าคะแนน คุณต้องคิดหนึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องความน่าจะเป็นหรือการนับ ตอบมั่งสิ เรื่องนี้เป็นเรื่องความน่าจะเป็นหรือการนับ มันมีคำว่าความน่าจะเป็นปรากฏในนี้ไหม ไม่มีนะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องความน่าจะเป็นหรือการนับ การนับโอเคก็นับไปนับยังไงอ่ะเฮ้ย ข้อหนึ่งถึงข้อสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ไปเรื่อยๆจนถึงสิบอีกกลุ่มเนี้ย ข้อละสี่คะแนน แต่ปรากฏว่าพอข้อสิบเอ็ด สิบสองไปเรื่อยๆจนถึงยี่สิบอีกลุ่มนี้ข้อละหนึ่งคะแนน คะแนนเต็มอันนี้ก็สี่สิบบวกอีกสิบข้อไม่ใช่ยี่สิบนะก็กลายเป็นห้าสิบแต่จะเอาอีกเท่าไหร่เองสี่สิบห้า ถ้าจะเอาสี่สิบห้าแปลว่าคุณสามารถสูญเสียได้แค่ห้าคะแนนเท่านั้น ถูกไหมครับการสูญเสียห้าคะแนนของคุณเนี่ยนะมันแปลว่ามันจะต้องมาจากไอ้ตัวนี้ห้าคะแนนเนี่ยทำได้ คืออีกกลุ่มสิบข้อเนี่ยเอามาเลยห้าคะแนน ใช่ปะทำได้กับอีกแบบหนึ่งก็คือเอาไอ้เจ้าสี่ไอ้พวกสี่คะแนนเนี่ย ถ้าเจ๊งเนี่ยเจ๊งได้อย่างมากกี่ข้อ ข้อเดียวถูกป่ะมันก็ต้องมีนี่หนึ่งข้อแล้วก็ดึงมาจากนี่อีกหนึ่งข้อก็จะรวมเป็นห้าคะแนน มีเคสอื่นอีกไหม มีกรณีอื่นอีกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราแบ่งบนความเป็นกลุ่มของไอ้พวกสี่คะแนนมันจะมีได้ไม่มีทางตายสองข้อนะเพราะสองข้อมันจะหายไปแปดมันจะเกินเพราะฉะนั้นตายได้อย่างมากคือข้อเดียวกับไม่ตายเลยการตายได้ข้อเดียวต้องไปอาศัยอีกกลุ่มนี้อีกหนึ่งแต้มเพื่อให้หายเป็นห้าเพื่อให้กลายเป็นห้าแต่การไม่ตายเลยแปลว่าตรงนี้ต้องฟิกเป็นห้าดังนั้นจำนวนทั้งหมดมีกี่แบบครับกรณีที่หนึ่ง กับกรณีที่สอง กรณีที่หนึ่งก็คือ กลุ่มสี่คะแนนเนี่ย ถูกหมด กลุ่มสี่คะแนนถูกหมดแปลว่าตอนนี้พกอยู่ในกระเป๋าและสี่สิบคะแนน ถูกไหมต้องได้มาอีกห้าคะแนน ห้าคะแนนนั้นจะได้มาจากไหนครับ ห้าคะแนนนั้นจะได้มาจากไหนได้มาจากสิบข้อ นะก็คือสิบข้ออันนี้ก่อนดูดีๆนะสิบข้อของกลุ่มที่เป็นสี่คะแนนเนี่ยถือว่าถูกหมดเลยคือเอามาทั้งสิบ แต่อีสิบข้อที่ถือว่าเป็นของหนึ่งคะแนนเนี่ยเอามาแค่ห้าข้อพอ นี่คือจำนวนทุกแบบที่เกิดขึ้นในกรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองคือกรณีที่สิบข้อเนี่ยเลือกมาแค่เก้าข้อ พอคุณเลือกมาเก้าข้อปุ๊บ มันแปลว่าอะไร มันแปลว่ามันหายไปสี่คะแนนถูกไหมสำหรับตัวนี้ก็เหลือเก้า สี่ สามสิบหกคุณอยากจะให้มันได้สี่สิบห้าแปลว่าอีกกลุ่มเนี่ยคุณต้องใช้กี่ข้อ คุณต้องใช้เก้าข้อนั่นก็คือไอ้เจ้าสิบข้อที่เป็นข้อละหนึ่งคะแนนคุณต้องใช้เก้าข้อ และคุณก็นำสองตัวเนี้ย มาบวกกัน แล้วก็จบ ตอนเราเริ่มต้นไอเดียในการคิดข้อนี้เราคิดในทางที่เห็นว่ามันหายไปห้าแล้วห้านั้นเนี่ยที่หายมันน่าจะเป็นเพราะว่าเราทำอะไรผิด แต่ตอนนี้เวลาเราคิดแบบนี้เรากำลังคิดเพื่อให้ได้แต้มที่เป็นสี่สิบห้าว่ามันเกิดขึ้นแบบไหนมันพลิกกันนิดหน่อยนะครับจริงๆแล้วจะคิดแบบแรกก็คิดไปเถอะแล้วแต่แต่ลองดูอย่างนี้นะสี่สิบห้ามาจากไหนสี่สิบห้ามาจากกลุ่มนี้เต็มๆแล้วบวกอีกห้าหรือสี่สิบห้ามาจากไอ้กลุ่มนี้หายไปหนึ่งข้อแล้วมาบวกเต็มๆออกต้นมาบวกเก้าข้อจากตัวนี้ มันได้แค่สองแบบเท่านั้นเพราะฉะนั้นคุณก็นับแต่ละแบบแล้วคุณก็ใช้กฎการบวกก็จบ นะครับ ตามทันเนาะ คุณอาจจะตามไม่ทันนะแต่ก็ ผมต้องอุเบกขาละแล้วก็ไปของผมเรื่อยๆคุณต้องไปทบทวนเองนะครับข้อสาม A มีกี่ตัว A เป็นเซตมีสิบตัวนะจงหาจำนวนซับเซตทั้งหมดของ A ซับเซตนี้เป็นซับเซตที่มีทั้งหมดแปดตัวจากสิบตัวแปดตัวนี้เนี่ยต้องแตกต่างกันนะก็แน่ละเป็นซับเซตนะโดยที่ผลรวมของทั้งแปดตัวเนี่ยเป็นพหุคูณของห้า คำว่าพหุคูณของห้าคืออะไรก็คือห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยนะนี่เรียกว่าพหุคูณของห้าก็แปลว่าคุณจะต้องเล็งว่าเอาทั้งแปดตัวมารวมกันและเป็นประเภทจำนวนที่หารด้วยห้าลงตัว ถูกไหมครับจริงๆอันศูนย์เนี่ยนับไหมนะก็ต้องคุยกันแต่ตอนนี้มันไม่มีทางเป็นศูนย์หรอก โอเค คุณนึกถึงภาพเซตที่มีอยู่สิบ หนึ่งถึงสิบและคุณเลือกมาแปดการที่คุณเลือกมาแปดนะแปลว่าในเซตที่กล่องเนี่ยที่มันมีอยู่สิบตัวเนี่ยคุณหยิบมาสองแล้วคุณเขวี้ยงทิ้งเท่านั้นใช่ปะคุณมีกล่องอยู่ใบหนึ่งในนั้นมีเลขหนึ่งมีลูกปิงปองเขียนเลขหนึ่งถึงเลขสิบอยู่ คุณล้วงลงไปสองลูกแล้วคุณเขวี้ยงทิ้งมันจะทำให้ในกล่องเหลืออยู่แปดลูกแล้วคุณก็ก้มหน้าลงไปดูว่าไอ้แต้มที่อยู่บนลูกปิงปองเนี่ยรวมกันเนี่ยได้เท่าไหร่ อะไรที่หารด้วยห้าลงตัวก็ถือว่าใช้ได้อะไรที่หารด้วยห้าไม่ลงตัวก็ถือว่าใช้ไม่ได้เออเขาถามว่าอีแบบที่หารด้วยห้าลงตัวเนี่ยมีทั้งหมดกี่แบบ โอเค หลักคิดข้อนี้เนี่ยควรจะใช้หลักของ complement หลักของ complement คืออะไรก็คือเพราะว่าสิ่งที่คุณทิ้งไปเนี่ยมันแค่สองสิ่งที่เหลืออยู่เนี่ยมันแปดคุณจะค่อยๆหย่อนจนกระทั่งมันครบเนี่ยมันลำบากพิลึกดังนั้นนะผมว่าไอเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือจะต้องมองเห็นว่าหนึ่งบวกสองบวกสามบวกไปเรื่อยๆจนถึงสิบเนี่ยมันคือเท่าไหร่คือห้าสิบห้า ใช่ปะคือห้าสิบห้า อันนี้คือแปลว่าอะไรสุดๆเลยนะได้ห้าสิบห้าแต่ปรากฏว่าจากเนี้ยคุณเลือกมาแค่แปดตัว แปดตัวเนี้ยมันก็มีอยู่สองทาง คือแปดตัวประเภทที่บวกกันแล้วเยอะสุดเท่าที่เป็นไปได้ กับแปดตัวและประเภทที่ว่าน้อยสุดที่จะเป็นไปได้ถ้าแปดตัวที่บวกกันแล้วมันเยอะสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก็แปลว่าสิ่งที่คุณหยิบเขวี้ยงทิ้งออกไปคือเลขหนึ่งกับเลขสอง ใช่ปะเพราะฉะนั้นถ้าคุณหยิบเลขหนึ่งกับเลขสองทิ้งไปคุณก็เหลือสามบวกสี่บวกไปเรื่อยจนถึงบวกสิบนี่คือแปดตัวที่เป็นไปได้แล้วให้คะแนนสูงสุดเลยเพราะว่าเอาห้าสิบห้าหักไปสามเหลือห้าสิบสอง ถูกไหมครับในขณะที่แปดตัวเลวสุดเนี่ยนะคุณต้องใช้หนึ่งบวกสองบวกไปเรื่อยจนถึงแค่เท่าไหร่ครับแค่แปดเท่านั้นเพราะคุณดันหยิบเบอร์เก้ากับเบอร์สิบทิ้งไป การที่คุณหยิบเบอร์เก้ากับเบอร์สิบทิ้งไปเนี่ยนะ มันทำให้ตัวนี้บวกกันได้เท่าไหร่นะ สามสิบหก ถูกปะ ใช่ปะ เพราะฉะนั้นสมาชิกแปดตัวที่เป็นไปได้ถามว่าผลรวมของมันเป็นใครมันก็วิ่งอยู่แค่นี้แหละวะ แล้วการที่มันวิ่งอยู่แค่นี้ระหว่างสามสิบหกถึงห้าสิบสองเนี่ยคำถามก็คือมันมีอยู่เท่าไหร่ล่ะที่ถ้ามันมีนะที่เป็นไปได้นะที่มันจะเป็นพหุคูณของห้าพอสามสิบหกเยอะขึ้นมาหน่อยก็ต้องกระโดดไปสี่สิบและที่จะหารห้าลงตัว พอต่อมาก็ต้องเป็นสี่สิบห้าต่อมาก็ต้องเป็นห้าสิบเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่แค่สามแบบเท่านั้นที่เป็นไปได้ ก็ต้องมานั่งคิดต่อแล้ว ว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นสี่สิบขึ้นมาสี่สิบขึ้นมานะ มันแปลว่าไอ้เจ้าสองตัวที่คุณทิ้งไปเนี่ยต้องมีผลรวมเป็นสิบห้าใช่ปะเพราะผลรวมเต็มๆมันคือห้าสิบห้าแต่อยากจะให้มันแปดตัวที่เหลือรวมกันเป็นสี่สิบแปลว่าคุณต้องขยุ่มไปเนี่ยที่มันหายไปเนี่ยคือสิบห้า อีที่มันขยุ่มแล้วมันหายไปคือสิบห้าเนี่ยมีอะไรบ้างล่ะสองเม็ดนั้นนะที่รวมกันเป็นสิบห้าได้ เลขลูกปิงปองหนึ่งถึงสิบอ่ะมันก็มีอะไรครับห้ากับสิบ ใช่ปะมีอะไรอีกครับมีหกกับเก้ามีอะไรอีกครับ มีเจ็ดกับแปด ใช่ปะมีเจ็ดกับแปดผมจะถามคำถามให้คุณงงเล่นๆนะเจ็ดกับแปดแล้วแปดกับเจ็ดเนี่ยต้องนับอีกไหม นับอีกไหม นับไหม ไม่นับแล้วไม่นับแล้วนะครับไม่นับเพราะว่าการบวกกันของมันเนี่ยเราไม่ได้เคยบอกว่าสลับกันแล้วเราถือว่าเป็นของต่างมันไม่มีอันดับเกิดขึ้นดังนั้นเจ้าตัวนี้เนี่ยนะแปลว่าสามอันเนี้ยเจ๊ง โอเคไหมครับสามตัวขอโทษสามตัวนี้เป็นสามตัวที่ work โอเคไหมครับถ้าเราสมมุติว่าเราหยิบสองลูกทิ้งไปแล้วมันกลายเป็นห้าสิบเป็นหก เก้าเป็นเจ็ด แปดนะแปลว่าใช้ได้ผลรวมของมันออกมาเป็นสี่สิบนับว่าใช่ นะครับต่อมาอีประเภทผลรวมเป็นสี่สิบห้า สี่สิบห้าเนี่ยแปลว่าคุณต้องหาเพิ่มอีกเท่าไหร่ โนอ่ะโถเก่งมากโทษทีสิบ สองลูกที่คุณเขวี้ยงไปแล้วเป็นสิบมีอะไรบ้าง มีหนึ่ง เก้ามีอะไรครับ มีสอง แปดมีอะไรครับ สาม เจ็ดมีอะไรครับ มีสี่ หกตัวนี้ได้อีกสี่แบบถูกปะ ถัดมาก็คือถ้าห้าสิบ ห้าสิบแปลว่าสองตัวที่คุณเขวี้ยงทิ้งไปเนี่ยมันต้องรวมกันเป็นห้า สองตัวที่คุณเขวี้ยงทิ้งไปรวมกันเป็นห้าก็ได้เป็นหนึ่ง สี่อันนึงแหละเป็นสอง สองอะไรวะสอง สามอันหนึ่งแค่นี้แล้วหลังจากนั้นมันจะไขว้เป็นสาม สองแล้วซึ่งเราไม่นับซ้ำอีตัวนี้ก็ได้สองแบบ ดังนั้นแบบที่ใช้ได้จริงๆมีทั้งหมดกี่แบบครับ เก้าแบบข้อนี้ตอบเก้า ผมว่ามาขั้นเนี่ยนะถ้าคุณทำตัวนี้ได้นะไอเดียในการทำไอ้นี่นี่เหมือนกัน เข้าใจปะ ของยากสำหรับข้อนี้ถ้าเป็นผมนะและผมว่ามันมันสวยนะก็คือการที่คุณรู้ว่าเป็นพหุคูณของห้าเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องทำทุกๆพหุคูณของห้าแต่คุณรู้ขอบเขตของมันว่ามีอะไรบ้างและคุณใช้สามตัวนี้เป็นสามกรณีค่อยๆทำ ก็เท่านั้นเพราะฉะนั้นต้องคิดไม่รู้สิผมเชื่อนะผมเชื่อในลัทธิประเภทที่ว่าเวลาเราเห็นโจทย์เนี่ยเราต้องคิดให้ออกมาเป็นภาพให้ได้ เราต้องคิดให้เป็นภาพให้ได้ว่าเราจะทำอะไร action ของเรา ประโยชน์อย่างการสอนเมื่อกี้อย่างเงี้ยอุปมาเหมือนกับการเอาลูกปิงปองใส่กล่องแล้วหยิบออกเนี่ยนะมันอาจจะได้ในเชิงของการการถ่ายทอดในการสอนนะ แต่ไม่รู้หรอกผมไม่รู้หรอกนะแต่ว่าเวลาผมทำโจทย์แบบนี้จริงๆผมก็จะคิดภาพแบบนี้เช่นกัน ผมจะคิดภาพแบบนี้เช่นกันเพราะฉะนั้นถ้า การเรียนของคุณเนี่ยคุณถูกจริตกับแนวคิดแบบนี้เนี่ย ก็ลองพิจารณาดู ต้องพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าแต่ละคนมีสไตล์ในการเรียนแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกเอาตามความเหมาะสมไม่จำเป็นจะต้องมาเหมือนกันทั้งหมด ข้อถัดมา ข้อนี้ จะเขียนให้สั้นกว่านี้ไม่ได้ไงนะเห็นโจทย์ก็ ไม่น่ากลัวเลยนะวาดเป็นเซต แผนภาพเวนออยเลอร์จะเข้ามาช่วยคุณ เวนและออยเลอร์จะเป็นเหมือนดั่งลักยมที่จะเข้ามาช่วยคุณแก้ปัญหาข้อนี้คุณก็วาดแผนภาพหย่อนไอ้พวกนี้ลงไปนะครับอย่าลืมนะครับว่าในแผนภาพเวนออยเลอร์เนี่ยตอนที่เป็นเรื่องเซตมันก็พูดถึง n ที่เป็นจำนวนแต่ตอนที่อยู่ใน probability เนี่ยมันก็มองว่า universe คือเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่ปรากฏอยู่ในโซนต่างๆเวลามันมีสองวงเป็นสี่โซนเนี่ยนะมันจะต้องเป็นของที่รวมกันแล้วไม่เกินหนึ่ง ยังเอาไม่ใช่โทษทีมันต้องเป็นของที่รวมกันแล้วต้องได้หนึ่งพอดีเพราะ universe มันเป็นหนึ่งนะครับถ้ามันเป็นสามวงก็แบ่งออกเป็นแปดโซนก็ดูกันเอาเองอันนี้ไม่ยากไปทำเอง ข้อห้าข้อหกข้ามไปมีปัญหา ข้อเจ็ดเนี่ยนะ เอ๊ะอันนี้มันเรื่องเซตนี่วะ ใช่เรื่องเซตไหมเรื่องเซตนะ เพราะว่า P ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ probability หรอก probability N P ตัวนี้มันคือจำนวน power set ไอ้นี่มั่วเพราะฉะนั้นจบเรื่อง ความน่าจะเป็น ผมเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับกับ สามเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่มากก็คือลำดับอนุกรมแคลคูลัสและก็สถิติ สามเรื่องนี้นะถ้าคุณทำได้ผมว่าคุณเกินมีนประเทศอ่ะ และข้ออื่นไม่ต้องทำเลยนะทำเฉพาะสามเรื่องเรื่องโตๆเนี่ยสมัยก่อนเวลาผมสอนหนังสือผมจะบอกว่าเรื่องโตๆเนี่ยมันจะมีสถิติแคลคูลัสแล้วก็ความน่าจะเป็น นะครับแต่พอมายุคหลังๆเนี่ยอยู่ดีๆเขาก็อยากจะสนับสนุนเรื่องลำดับอนุกรมซะละมังเพราะมันออกมาซะเยอะด้วยแล้วไม่ได้ออกว่า ออกแบบให้มนุษย์ทำอ่ะออกแบบประหลาด นะครับ เขาคิดว่าคุณเป็นเทวดานะเขาเลยออกข้อสอบให้ มีความยากในระดับเทพนะครับ ซึ่งก็ปรากฏผลลัพธ์ออกมาเป็นคะแนนเฉลี่ยที่เราก็ประจักษ์ชัดกันด้วยตานะครับว่าได้เหลือเท่าไหร่มันก็เป็นเหตุเป็นผลนะออกยากมันก็ต้องได้คะแนนน้อยเพราะฉะนั้นถ้าออกยากแล้วก็อย่ามาบ่นนะครับก็ยอมรับไป นะครับโอเค ลำดับอนุกรม ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวผมจะเขียนสรุปให้คุณจะได้สั้นๆแล้วก็ ทำข้อสอบกัน ดูดีๆนะ ผมจะ เขียนแมปให้คุณดู เราเริ่มต้นจากลำดับ นะครับลำดับเนี่ย สำหรับผมเนี่ยผมแบ่งออกเป็นอยู่สามก้อน ก้อนแรกก็คือลำดับอื่นๆก้อนที่สองคือลำดับเลขคณิต ก้อนที่สามคือลำดับเลขาคณิต เนื้อเรื่องแรกที่เราพูดกันคือลำดับอื่นๆลำดับคืออะไรลำดับก็คือคือคือคุณนิยามยากอะนะแต่ถ้าพูดแล้วมันเข้าใจว่ามันเป็นตัวเลขคอมมาตัวเลขคอมมาอะไรเงี้ยนะลำดับเพราะจะพูดให้มันเป็นทางการเนี่ยมันก็ดูแบบโอ้ยน่ากลัวเหลือเกินเพราะลำดับมันคือฟังก์ชัน ถูกไหมฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นจำนวนนับ n ตัวแรกหรือเป็นจำนวนนับทั้งหมดจับคู่กับจำนวนจริงฟังก์ชันคืออะไรฟังก์ชันก็คือเซตที่เก็บคู่อันดับ